สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำไดกักกุอิโมะค่ะ ไดกักกุอิโมะคือการเอามันเทศญี่ปุ่นที่มีเปลือกสีม่วง เอามาทอด แล้วก็เอาไปเคี่ยวกับซอสที่ปรุงรสด้วยโชยู น้ำตาล แล้วก็มิริน จะมีรสออกหวานนำ แล้วก็มีรสเค็มนิดหน่อยค่ะ มาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันค่ะ วัตถุดิบหลักคือมันเทศ ซอสจะปรุงรสด้วยน้ำตาล มิริน โชยู น้ำส้มสายชู แล้วก็จะแต่งด้วยงาขาวคั่วตอนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ล้างเปลือกมันเทศนะคะ แล้วก็ตัดมันเทศให้เป็นชิ้นพอดีคำค่ะ ตัดเฉียงสลับไปสลับมาแบบนี้นะคะ วิธีการหั่นนะคะ จะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้ หรือว่าจะหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเป็นแท่งยาวๆก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วเอามันเทศที่หั่นแช่ลงไปในน้ำประมาณ 5 นาทีค่ะ เพื่อล้างเอายางที่ติดมันเทศออก เสร็จแล้วเทน้ำทิ้ง พักให้สะเด็ดน้ำ แล้วซับน้ำออกจากมันเทศอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเอามันเทศลงไปคลุกเคล้ากับน้ำมันให้ทั่วค่ะ ตอนนี้ยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะคะ หลังจากที่เอามันเทศคลุกเคล้ากับน้ำมันจนทั่วแล้ว เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่ะ ค่อยๆ ย่างผิวของมันจนมีสีเหลืองแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำลงไปประมาณ 50 ml ค่ะ แล้วปิดฝาไว้ เราจะทำการนึ่งมันเทศโดยใช้กระทะแบบนี้ค่ะ หลังจากปิดฝากระทะแล้วให้เบาความแรงของแก๊สลงค่ะ นึ่งจนกว่ามันเทศนิ่มนะคะ โดยลองใช้ไม้จิ้มฟันลองจิ้มดูค่ะ ถ้าจิ้มทะลุโดยง่ายแบบนี้นะคะ ก็ถือว่ามันเทศสุกแล้วนะคะ เปิดฝาแล้วก็ค่อยๆเคี่ยวจนน้ำที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้งวดลงค่ะ การทำไดกักกุอิโมะสูตรทั่วไปเขาจะใช้น้ำมันในการทอดค่อนข้างเยอะ แต่วันนี้กบทำเป็นสูตรเพื่อสุขภาพนิดนึงนะคะ โดยใช้น้ำมันเพียงแค่ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใช้วิธีนึ่งมันเทศให้สุกแล้วถึงจะย่างผิวของมันเทศอีกครั้งหนึ่ง ระหว่างนี้นะคะให้พลิกผิวของมันเทศลงไปย่างกับกระทะจนผิวแต่ละด้านมีสีเหลืองออกน้ำตาล ปิดแก๊สแล้วก็ ตักมันเทศออกมาพักไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำซอสสำหรับเคี่ยวกับมันเทศ ใส่น้ำตาล มิริน แล้วก็โชยุลงไป ใช้ไฟกลาง เคี่ยวจนน้ำตาลละลาย เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อกันไม่ให้ซอสข้นจนเกินไป และเป็นการตัดรสหวานของซอสด้วยค่ะ ซอสจะไม่หวานเจี๊ยบ แต่ว่าจะมีความหวานแล้วก็จะมีความเปรี้ยวเค็มนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเอามันเทศที่เราทอดแล้วก็พักไว้เมื่อกี้ลงไปเคี่ยวกับซอสค่ะ หลังจากคลุกเคล้ามันเทศกับซอสจนเข้ากันดีแล้ว ปิดแก๊สได้เลยค่ะ สุดท้ายโรยด้วยงาดำคั่วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไดกักกุอิโมะ ดูวิธีทำแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบ อยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปทำอาหารญี่ปุ่นง่ายๆ คลิปทำขนมง่ายๆ ที่สามารถทำกินเองที่บ้านได้ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ